ฮัลโหลต้าเจียข่าววันนี้นะคะเราก็พามาเจอกับน้องๆของเราทั้งสองคนนะคะ
เข้ามาเดี๋ยวนี้
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ไหตี้เหลาค่ะ
น้ำซุปมาแล้วผูกเผ็ด แล้วก็หม่าล่าไร้กากพริกแล้วมะเขือเทศแล้วก็น้ำเปล่า ลูกชิ้นกุ้ง เนื้อหมูเต้าหู้ชีสหมูผัก นี่ชอบอันนี้ที่สุด
มันคืออะไรหรอรวม
น้องน้ำนะคะ คนนี้น้องมิวค่ะ และคนนี้ก็พี่ไม้นะคะ เรากลับจีนไม่ได้ แล้วเมื่อกี้ที่เราไปกินไหตี้เหลามา ไหตี้เหลาที่ไทยกับที่จีนต่างกันยังไง
อย่างส่วนหม่าล่าที่จีนมันจะเผ็ดแบบ
เผ็ดมาก
เผ็ดแบบคือกินรสชาติแรกอะจะรู้เลยว่าลิ้นชาจริงๆอะ
ใช่
แต่กินที่นี่คือแบบกินได้ตลอดเลยอะ
เออ ที่นี่เมื่อกี้สั่งเป็นแบบอะไรนะ แยก
หมาหมาล่าไร้กากพริก
แยก ใช
เออ นี่เป็นครั้งแรกที่ไมค์เพิ่งกิน
่
เพราะปกติอยู่ที่จีนอ่ะ จะกินแบบมีพริก เม็ดพริกอะตลอด แล้วคือไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วย ก็แบบโอ้ยดี
ที่ไทยจะกินง่ายแต่ว่าถ้าอยากได้รสชาติที่รู้สึกมันเข้มข้นก็ต้องไปกินที่จีนเนอะ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วคือที่นี่เนื้อหมูเยอะ
คือมันจะต่างที่จีนเพราะที่จีนเขาจะเน้นเนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อวัว
เนื้อวัว
วัว
มีเนื้อแกะด้วยไหม
มีเนื้อแกะ
มี
เออแต่ที่นี่คือ่จะเป็นเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูเลย
ด้วยใช ถูกต้อง
ใช่ รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วได้กินเนื้อสัตว์เยอะ <laughs> เออ ถ้าอยู่ที่จีนได้กินแค่
อิ่ม
มันจะมีเมนูเดียวป่ะ อู่ฮาโล ใช่ไหม อย่างเดียวเลย
ใช่อูฮาวโลอืม
เออ แล้วคือก็จะกินอย่างอื่นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีเนื้อหมูให้เราเลือกแล้วอะไรเงี้ย แต่บางคนก็กินเนื้อวัวก็เออสั่งเนื้อวัวได้ปกติ
อืม
แต่คือพวกเราสามคนก็จะกินบ้างเมื่อยามจำเป็น เราคือแบบน้องๆสองคนเนี้ยก็คือเรียนออนไลน์อยู่ที่มหาลัยอะไรคะ
ตรงหัวค่ะ
ตรงหัว
ขายของอีกแล้วไม่
ตรงหัวต้าเสวยนะคะทุกคน
ไหนเรียนออนไลน์ อันนี้เราเรียนเป็นคอร์สเรียนก่อนอะเรียนคอร์สอะไรคะ
อันนี้เรียนเป็นปริญญาตรี
อืม อ่ะแล้วคนนี้
เรียนเป็นภาษาหนึ่งปี
เรียนออนไลน์เป็นยังไงบ้าง ปอตรีก่อนอะ
ก็ ปกติจริงๆเราสองคนเรียนเรียนระบบเดียวกัน
อื
เขาเรียกว่าระบบอะไรนะ
ม
W โปรแกรม W
อ่าใช่ก็คือปกติมันก็จะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนก่อนที่จะเข้าไปอยู่ปีสองแบบจริงๆจังๆเขาจะปูพื้นฐานให้มันก็มีความน่าเบื่อกับความสนุกปนกันแบบเนี้ย
อืม แล้ว
ถ้าเราเจอเราซื้อดีอะทุกอย่างก็จะโอเค
อืม
ถ้าเจอเพื่อนในห้องที่ไหนช่วยกันตอบแล้วก็มีเพื่อนที่แบบฮาๆอย่างน้อยหนึ่งคนในห้องอะทุกอย่างมันก็จะโอเคหมดเลย
มันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมหรือว่าในห้องอะไรเงี้ยมันต้องช่วยกันอะไรอย่างงี้
จริงๆรู้สึกว่าไปเรียนจริงๆมันจะดีกว่าเพราะว่าเราได้ใช้ภาษาจริงๆใช่ใช่
หมายถึงไปเรียนในห้องเรียนจะดีกว่าเรียนออนไลน์
ใช่
มันสิ่งแวดล้อมมันเป็นภาษาจีนแต่อันนี้เราอยู่ในประเทศไทยแล้วเราก็ต้องมานั่งเรียนออนไลน์ก็รู้สึกว่าอยากเรียนอยากเรียนในห้องเรียนมากกว่าเรียนเรียนออนไลน์จริงๆ
อืม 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 อื คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึงคิดถึงอยากกลับเซี่ยงไฮ้
ใช่ไหมมีแต่คนคิดถึง
ชีวิตมันดีมากก็คือเชิญชวนทุกคนไปเรียนนะ
เออเห็นไหม
จริง
มหาลัย
ตรงหัวด้าแชร์
ตรงหัวต้าเฉ
ทำเลดีมากๆไม่ได้ขายของนะคะแต่ว่า
นี่ไงเห็นไหม มันไม่ได้สปอนนะเห็นไหมทุกคนคือไมค์เคยพูดไปแล้วว่าเรียนที่ตงหัวดียังไงเห็นปะนี่คือเสียงจากน้องๆอีกสองคนก็คือบอกว่ามันดีเห็นไหมหอพักเป็นยังไงเราเป็น roommate กันนี่อ่ะแชร์ความห้องคู่หน่อย
ก็
เราเป็นเตียงเตียงแบบเนี้ย
เป็นสอง
เตียงสอง
เตียง
ชั้น
ชั้น
สองชั้นก็ดูออกใช่ไหมว่าใครจะอยู่เตียงล่างเตียงบน
ใช่
เตียงบนเตียง
บนเตียงล่าง
เตียงบนเนี่ย
ล่าง
จริงๆทุกครั้งที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเลยรู้สึกว่า
ไม่มีอะไร
ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งกัก space กันอ่ะคือเราสามารถแชร์
อ่า
space กันได้ตลอดใช้ของอะไรก็แบบ
ร่วมกัน
แชร์กันเออแต่มันดีกว่าการที่เราไปนอนหอแล้วเราเจอเพื่อนต่างชาติที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ยอาจจะแบบ
เออ
culture ไม่ตรงกันเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเออแล้วเครื่องซักผ้าดีไหมเพราะหอเป็นหอรวมไงคนเยอะหน่อยหอแบบ
ใช่ใช่ อัน
พวกน้ำ
คนเยอะ
อ๋อ
อยู่หอสามเครื่องซักผ้าก็จะอยู่แค่ชั้นเลขคู่พวกน้ำอยู่
เครื่องซักผ้า เรียกคู่
เออ
ชั้นเลข
เออ
ใช่ใช่ใช
คี่พวกน้ำอยู่ชั้นสิบเอ็ดก็ต้องลงชั้นหนึ่งพวกน้ำเวลาตากผ้าก็คือเอาไปตากนอกห้อง
ใช่ก็ต้องลงไปข้างบนหรือไม่ก็ล่าง ใช
อื่
มันจะเป็นราวหน้าลิฟต์
ม อ๋อเออเออเออ
ข้างๆที่ลิฟต์ ไว้ตากพวกน้ำจะไปตากตรงนั้นเพราะว่าผ้าแห้งเร็วมากเพราะว่าลมแรงมากถ้าตากในห้องมันจะ
อันนั้นผ้าแห้งเร็วมาก
เออ
มีเพราะว่าเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมมันก็จะมีกลิ่นอับในห้องก็เลยแบบไปตากนอกห้องดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
หรือว่าตากตรงระเบียงห้องเราก็ได้แล้วเนอะแต่ต้องเปิดเปิดหน้าต่างแต่ว่ามีมีปัญหากับพวกอาอีอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วก็เปิดหน้าต่าง
อาอีอาอีใจร้ายวะ
อาอีอาอีดูดูเหมือน
แต่คืออาอีที่เมืองจีนที่ตามหอพักอะหอสามตรงหัวอาอีดุจริงคือเคยอยู่หอสามมาก่อนไงแล้วแบบทำไมต้องพูดแบบนั้นด้วยวะ
ดุมาก
ดุมากอันนี้ดูจริง
เออ เออ
สมมุติคนที่แบบแอร์เสียแล้วพูดภาษาจีนไม่ได้นะควรลากเพื่อนไปพูดไม่ควรพูดด้วยตัวเองว่าแบบเป็นภาษาอังกฤษนะมันจะไม่ฟังแล้วมันก็จะแบบ我听不懂我听不懂ไปเรียกเพื่อนมาเดี๋ยวนี้เลยนะไปเรียกใครก็ได้แถวนั้นที่เป็นคนไทยอะว่าพูดภาษาจีนได้บ้างช่วยบอกหน่อยว่าลิฟต์เสียนะคะอันนู้นเสียนะคะอันนี้เสียนะคะต้องมาบอกเพราะว่าถ้าบอกเองปุ๊บอะถ้ามันไม่ฟังอะก็คือเราโดนด่าแล้วเราอย่าไปหงุดหงิดมันนะเพราะมันหงุดหงิดกลับนะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็เคยเจอแบบน้ำไปเที่ยวแล้วนี่อยู่คนเดียวแล้วคือวันนั้นลืมคีย์การ์ดมั้งมีคุณลุงแล้วคุณลุงอ่ะเฝ้าข้างล่างอยู่
อืม
กับคุณป้า
ก็บอกว่าเออลุงคือแบบต้องการการ์ดเดี๋ยวนี้แบบคือเข้าห้องไม่ได้ลุงก็ให้รออยู่แบบ
อืม
สิบห้านาทีเราก็ยังไม่มาก็เลยไปพูดสักพักลุงด่าลุงด่าทำไม
แต่หอหนึ่งหอเดี่ยวนะคะอาอีโอเคลุงก็โอเคมาเติมไฟมาอะไรเงี้ยให้ได้
แต่ว่าหอหนึ่งเหมือนผีอ่ะมันเงียบไปนิดนึงอ่ะ รู้สึกว่าหอสาม
หอหนึ่งกับ
เออ
อาจจะเป็น
สองอ่ะ
อยู่ด้วยกัน
จะรู้สึก
เออเงียบมันจะเงียบมาก
แต่หอสามมาเป็นหอที่แบบนักเรียนเกเรนิดนึงก็จะแบบว่า
นักศึกษาต่างชาติเยอะมาก
นักศึกษาต่างชาติเยอะแล้วก็เป็นนักเรียนที่แบบว่าไปเที่ยวกลางคืนบ่อยเพราะว่าหน้ามอเรามี
ใช่
ร้านเหล้า
Last Friday night ทุกคนไม่มีใครหอจะเงียบมากซักผ้าสบายพูดเลย
ใช่ เน็ตก็จะไวด้วย
โอ้เน็ตไวมากดูหนังแบบปุ๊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 บเนี่ยดูจบไปหลายเรื่องเลยอะ
จริง
<laughs> มีเรื่องยากอะไรไหมคะในเมืองจีนที่แบบอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รู้
โหธนาคารเหรอ
ธนาคารน้ำได้พี่ไม้มาช่วย
อ๋อเออว่ะพี่เป็นคนพาเราไปนี่ว่ะ
ใช่
ที่เขาไปด้วยกันน้ำเป็นน้ำน้ำต้องแยกกับมิวไปเพราะว่าน้ำโดนจับรายชื่อให้ไปอยู่กับพี่ไม้แล้วคือน้ำไม่มีเพื่อนเลยตอนนั้นเพราะว่าคบกับมิวอยู่สองคนใช่ใช่ตอนนั้นไม่มีเพื่อนเลยแล้วนี่ก็ไปคนเดียว
คือมาไปเป็นพี่เลี้ยงน้องแบบว่าช่วยดูแลเด็กๆที่เพิ่งมาใหม่อะไรเงี้ยเออก็เลยพาน้ำไปสมัครตอนนั้นแถวมหาลัยอ่ะมีปัญหาไม่ยอมให้เปิดก็เลยต้องพาไปอีกที่หนึ่ง
แล้วแบบว่าฝนตกหนักมาก
อ๋อใช่ใช่วันนั้นฝนตกหนักมาก
น้ำอ่ะเดินไปสามที่ก็คือไปหลังมอ
ฮะ ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ได้เขาไม่ให้ แล้วก็ไปหน้ามอตรงห้างที่มีไหตีเหลา
เออ เออเออ
เขาก็บอกว่าไม่ให้ แล้วฝนตกหนักมาก
อืม
แล้วเหมือนพี่มายอ่ะโทรไปถามเอเจนซี่ว่าไปที่ไหนได้ปรากฏว่า
ใช่
ไปได้ที่มหาลัยนึง
ไปอีกมหาลัยหนึ่ง
หน้ามหาลัยนึง
ใช่ ซีซูค่ะ
นานมาก พี่มายต้องพาพวกน้ำอ่ะไปกินข้าวก่อนเพื่อก่อนไปทำ
ใช่ แล้วก็ข้อดีของตงหัวคือเนี่ยคือมันแล้วแต่ห้องไงบางทีบางห้องเนี่ยอาจจะเรียนยั่วตู่ก่อนแล้วค่อยเรียนทิงลี่คือมันจะมีแค่สองวิชาเท่านั้นแต่มันเป็นสองวิชาที่เราอ่ะได้เรียนแบบเต็มเต็มและเรียนอย่างเงี้ยทุกวัน
ใช่เรียนทุก
ใช่
ซึ่งเออมันทำให้แบบความรู้มันซึมซับเร็วนะเพราะว่า
วัน จริง
อย่าคิดว่าการเรียนแค่สองวิชาต่อวันอ่ะมันดูน่าเบื่อนะจริงๆแล้วเปล่าเลยนะสำหรับมาหมายว่ามันดีเป็นมหาลัยที่แนะนำให้ทุกคนไปเรียนทั้งปตรีปโทแล้วก็แบบภาษา
ภาษา ในคลิปหลายๆคนชอบมาถามว่า ถ้าเราป่วยเราจะไปหาโรงพยาบาลจากแถวไหน ก็จะบอกว่าตรงหัวมีโรงพยาบาล
อืม
ก็คือสมมุติตรงนี้หอสามใช่ปะฝั่งตรงข้ามหอก็คือโรงพยาบาลเลย
อืม อ๋อเออใช
คือเราจะ
อ๋อ
่
เล่าประสบการณ์ที่เพื่อนเราอ่ะ
ใช่
ในกลุ่มเพื่อนเราอ่ะไปหาในโรงพยาบาลนั้นละกัน คือ
อ่าอ่า
ไม่ไม่ว่าแบบเราจะป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามอ่ะ เสียค่ารักษาทุกอย่างพร้อมยา คือหนึ่งร้อยหยวนค่ะ ก็คือห้าร้อยบาทไทยประมาณนี้
อ
หนึ่งร้อยหยวนเท่านั้น
ืม
ตรวจก็คือตรวจทุกอย่าง แต่ปัญหาคือดุมาก ต้องเอาเพื่อนที่พูดภาษาจีนไปได้นะ คือแบบเขาก็จะถามว่าเป็นอะไร
อ่ะ อืม
ก็เราก็ต้องบอกให้ให้ละเอียดเลยนะว่าน้ำมูกไหมปวดหัวไหมตอนนี้เป็นอะไรอะไรอย่างนี้
อืม
พูดให้ครบทุกอย่างจนเขาถามอะไรเราไม่ได้แล้ว เขาก็จะแบบว่าโอเค แล้วเขาก็จะตรวจ เขาก็จะมาวัดไข้เรา เขาก็จะมาแบบจับจับชีพจรเรา
อืม
ด้วยความที่เป็นคนจีนอ่ะ เขาก็จะแบบจับจับจับแม้ใช่ไหมแล้วก็จับชีพจรเราสักแบบหนึ่งนาทีอะไรเงี้ย
เอาแมะ เออ
แล้วเขาก็จะแบบโอเค เขียนสรุปผลแล้วเขาก็จะอธิบายให้เราฟังว่าเออคุณเป็นอย่างนี้นะ เอายานี้กลับไปแล้วอาทิตย์หน้าถ้าแบบผ่านไปสามสี่วันแล้วมันไม่โอเคอ่ะให้กลับมาแล้วหมอจะจ่ายยาอีกอย่างให้ก็คือหนึ่งร้อยหยวนเท่านั้น
ดิสนีย์แลนด์เอ้ยคนนี้เขาใช้ตั๋วรายปี
เออไปบ่อยมากดิสนีย์แลนด์
คนเนี้ ยเอาจริงๆป้าถ้าอยากถามเลยถามอีนี่ดีกว่า
ดิสนีย์แลนด์นะเป็นดิสนีย์แลนด์ตัวปีใช่ไหมการไปดิสนีย์แลนด์ไม่ควรไปศุกร์เสาร์อาทิตย์เด็ดขาด
อืม
เพราะคนมันเยอะ
เราควรไปจันทร์ถึงพฤหัสถ้าแบบว่าอยากไปแบบไม่ได้ซื้อตั๋วปีแบบน้ำแล้วอยากไปวันหนึ่งอ่ะควรหยุดเรียนอย่างน้อยหนึ่งวันถ้าอันนี้มันไม่ได้ทางที่ดีนะแต่ว่าเอาคุ้ม
ใช่ใช่ ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่อันนี้อันนี้จริงๆนี่ก็คือ
แนะนำให้โดดเรียน
ทุกคน
นี่ก็โดดเรียนไปไปดิสนีย์
ทุกคนควรโดดเรียนหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งวันเพื่อไปดิสนีย์แลนด์จันทร์ถึงพฤหัสไปเล่นครบเครื่องเล่นได้แบบ
มันจะได้
แบบว่า
ใช
เยอะๆอ่ะมันจะได้แบ่บเยอะๆอะ
ได้พาเลทอ่ะก็ได้สองอันเลยอะไรเงี้ยทั้ง่เช้าและบ่าย
ใช ใช่
บ่ายแล้วก็เย็นอะไรเงี้ย
เออ
ซื้อตั๋วปีดิสนีย์อ่ะมันก็มีความคุ้มค่าอย่างหนึ่งก็คือน้ำได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเออ
เวลาซื้อของน้ำได้ลดยี่สิบ
อ่
เออดีมาก
เปอร์เซ็นต์ ประมาณห้าครั้งต่อเดือนอย่าง
า
เออ
น้อยอ่ะคือแบบว่าซื้อใน แบบซื้อในไม่ว่าจะซื้อช็อปช็อปไหนช็อปไหนอ่ะ
อืม
ก็คือได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลย
โอ้ยแล้วทุกคนเราจะมาแนะนำร้านน้ำของเมืองจีนชอบอะไรบ้างคะแนะนำค่ะ
ชอบอีเตียนเตียนที่สุดในโลก
อ่ะชอบอะไรคะ
เล่อเล่อฉา
อ๋อเลอเลอฉา
เออเลอะเลอะชานะ
แต่
เลอเลอฉาพี่เคยกินไอ้เนี่ยเฉาเหมยอะสตรอ
อืม
เฮ้ยมิวก็กินเฉาเหมย
เบอรี่ เพราะว่ามันเหมือนกับเฮทีเพราะว่าเฮทีอะรอนานก็เลยแบบส่วนใหญ่พอหลังๆก็จะไปกินเลอเลอฉาใช่ถ้าอี้เตียนเตียนนะคะแนะนำอู่หลงหม่าชีตั๋วอร่อย
ใช่ใช่ ต้องสั่งต้องสั่ง ไปเลอะเลอะ
ไม่ใช่
มาก
ไอ้อันนี้กินจนจูไหน
มันอะไรกิน
อ๋ออ๋ออร่อยไหม
ชาต้องกินเป็นเสี่ยวจูด้วยนะแต่บางคนจะชอบต้าเฮ้ยมันอร่อยมาก
เออ ฮะ แล้วก็ชอบกินเฝิ่นช่วยหนิงเหมิงของอี้เตียนเตียน
อ่า อ่าใช่ใช่พี่พี่ไมค์แบบว่า
ชอบโอ้ยเออพี่ชอบมากเลยอ่ะกินแล้ว
ชอบมาก
แล้วก็
สดชื่น
แล้วก็จะมีน้ำร้านหนึ่งอยู่ที่เจทาวมันจะเป็นน้ำผลไม้ที่แบบเราสามารถหยิบหยิบได้
อ๋อ
อ๋อ
พูดถึงน้ำผลไม้ที่จีนนะคะอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าคนไทยเราอ่ะชอบกินแบบเย็นๆคือตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันที่เขาไม่มีน้ำแข็งให้พอไม่มีน้ำแข็งนี่รู้สึกว่าเราอ่ะ
มันอร่อยกว่า
ใช่อร่อยกว่าแล้วมัน fresh
เออเออเออ
คือเหมือนเราได้ผลไม้ที่เต็มเหนียวอ่ะเต็มหน่วย <laughs> แบบเต็มแก้วมากๆอ่ะแล้วน้ำก็คือปริมาณเยอะคือคุ้มกับเงินที่เราจ่ายแต่คือ
รู้สึกอืม
เออถ้าเราอยู่ไทยอ่ะน้ำแข็งก็ครึ่งแก้วละน้ำก็มีแค่นี้แหละแต่ที่จีนคือน้ำเท่านี้นะ
จริง
ถ้าเราบอกตัวปิงอ่ะคือเขาไม่ได้ให้เราตัวปิงแบบเต็มแก้ว
เฮ้ยตัวปิงไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือจีนเป็นอะไรก็ไม่รู้ตัวปิงคือมันแปลว่ามากใช่ป่ะแต่
นี่เปรียบเทียบเปรียบเทียบ
แต่เนี่ยอันเนี้ยตัวปิง
ตัวปิงแค่นี้
ไม่ของไทยมันจะตัวปิงจริง
จริงน้ำแข็งแค่ ตัวปิงเราอ่ะตัวปิงคนไทยคือเท่านี้แต่ตัวปิงเมืองจีนแค่นี้今天结束了，谢谢大家，
ๆแต่ของจีน ไปไป
拜拜。
你好，我是张远丽，我是泰国人，我在上海学习中文，朋友很好。
你好，我是李佳，我是泰国人，我在上海学习中文，在东华大学，宿舍又安静又方便，朋友也很好，环境特别很好。